The whistle blows, the sun shines bright. Every field holds a story bathed in golden light.
ช่องที่เราจะมาคุยเรื่องราวสนุกๆ น่าสนใจในโลกฟุตบอลกันค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเรื่องหนึ่งค่ะ อาจจะฟังดูคุ้นๆนะคะคำว่าสไตล์ แต่ว่าไม่ใช่สไตล์แบบแฟชั่นจ๋าหรือการแต่งตัวนะคะ แต่เป็นสไตล์ในมุมมองของนักฟุตบอลระดับตำนานคนหนึ่งเลยค่ะ Alessandro Del Piero
ครับผม
ซึ่งเขาเขียนเล่าไว้ในหนังสือของเขา Giochiamo Ancora เอ่อถ้าแปลก็ประมาณว่าเรามาเล่นกันอีกครั้ง บทที่ สิบ เลยค่ะ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะ เพราะปกติเราพูดถึงสไตล์ก็จะนึกถึงเรื่องการเล่นในสนาม หรือไม่ก็การแต่งตัวเท่ๆ คูลๆ อะไรแบบนั้นไป
ใช่ค่ะ แต่เดลปิโรเขามองลึกกว่านั้นเยอะเลย เขามองว่าสไตล์เนี่ยมันคือแก่นแท้ของตัวตนเลยนะ มันสร้างมาจากไหน และทำไมมันสำคัญ โดยเฉพาะกับคนที่เป็นที่รู้จัก เป็นบุคคลสาธารณะ
ถูกต้องครับ คือแก่นมันอยู่ที่ว่า สไตล์ไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นภายนอก ไม่ใช่แค่เปลือก แต่เป็นผลรวมของการตัดสินใจ การศึกษา การฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในฐานะคนดัง คนที่คนอื่นมองเป็นแบบอย่าง เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ซึ่งมันก็เอ่อท้าทายความคิดเรื่องสไตล์แบบเดิมๆของเราเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าปรัชญาเรื่องสไตล์ของเขาเป็นยังไง
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่เขาพูดถึงนี่ก็ เอ่อ น่าคิดตามแล้วค่ะ เขาบอกเลยว่า สไตล์ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่ความเก่งที่ติดตัวมาแต่เกิด
อืม
แต่เป็นผลจากการเลือกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการปฏิเสธ คือการเลือกว่าเราจะไม่เป็นอะไร หรือจะไม่ทำอะไร
โห ประเด็นนี้คมคายมากครับ คือมันเหมือนบอกว่าสไตล์เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเองนะ ผ่านสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราตัดสินใจในทุกๆวัน เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้ไปถึงการศึกษา การควบคุมตัวเอง แล้วก็วิธีการสื่อสารด้วยครับ
การสื่อสาร
ใช่ครับ เขาเชื่อเรื่องการสื่อสารแบบสงบสงบ ตรงไปตรงมา พูดน้อยแต่ได้ใจความมากกว่าตะโกนเสียงดัง หรือใช้คำเยอะๆฟุ่มเฟือย เขามองว่าการตะโกนเนี่ยมันเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ ไม่ใช่ความเข้มแข็ง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เขาถึงยกตัวอย่างว่า ถ้าจะอธิบายอะไร เขาขอใช้ ห้า คำที่ตรงประเด็น ดีกว่าใช้ สิบ คำที่มันย่นเยอะ แล้วก็พยายามพูดเสียงปกติ ไม่ตะคอก ไม่เสียงดัง
ครับสำหรับเดโลเปียโรสไตล์คือ เนื้อแท้ sostanza คือตัวตนจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลือกนอก apparenza ที่ฉาบฉวย
แล้วแนวคิดนี้มันจะยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ เมื่อพูดถึงบทบาทของคนที่เป็นที่รู้จักในสังคม
ใช่เลยครับสำคัญมาก ๆ เขามองว่าพอคุณเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเนี่ย สไตล์มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นความรับผิดชอบ
อืมหือ ความรับผิดชอบที่หนักอึ้งเลยนะคะ เพราะทุกการกระทำมันมีคนมองมีคนจับจ้องอยู่ตลอด
ดูครับ ดังนั้นสไตล์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสัญชาตญาณหรือทำตามใจชอบได้ แต่มันคือภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับไว้
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะปกติเราอาจจะคิดว่าสไตล์คือการแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง อิสระส่วนบุคคล แต่เขามองในมุมของความรับผิดชอบต่อสังคมเลย
เป็นมุมมองที่น่าคิดตามมาก ๆ ครับ เขาถึงกับใช้คำว่า การมีสไตล์ที่ดีเนี่ย มันเป็นหน้าที่ dovere มากกว่าเป็นแค่สิทธิ์ diritto
หน้าที่เลยเหรอคะ
ครับผม เพราะทุกอย่างที่คนดังทำมันมีผลกระทบ มันอาจจะถูกเอาไปเลียนแบบได้ไม่ง่าย โดยเฉพาะจากเด็กๆ เยาวชนที่มองนักกีฬาเป็นไอดอล เพราะฉะนั้นการละเลยเรื่องสไตล์ การทำตัวไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะตั้งใจหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะ มันเหมือนการทำลายโอกาสดีๆ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจ หรืออาจจะแรงถึงขั้นเป็นการทรยศ tradire ต่อความคาดหวังของสังคมเลยทีเดียว
โห คำว่าทรยศนี่แรงเหมือนกันนะคะ มีเรื่องเล่าที่เขาภูมิใจเรื่องนี้ไหมคะ ที่สะท้อนแนวคิดนี้
มีครับ เขาเล่าว่าภูมิใจมากที่ได้รับความเคารพ ความชื่นชมจากแฟนบอลทีมคู่แข่ง หรือคนที่ไม่ใช่แฟนยูเวนตุสโดยตรง
อ๋อ ค่ะ
มันทำให้เขารู้สึกว่าสไตล์การวางตัวที่ดีเนี่ย มันทำให้นักกีฬาคนหนึ่ง กลายเป็นเหมือนสมบัติร่วมกัน patrimonio comune ของวงการของสังคม ไม่ใช่แค่ของสโมสรใดสโมสรหนึ่ง
มันข้ามเรื่องแพ้ชนะในสนามไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วเพราะมองว่าเป็นหน้าที่เนี่ยแหละ เขาถึงไม่ยอมรับข้อแก้ตัวแบบเอ่อที่ได้ยินบ่อยๆว่า ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ เป็นข้ออ้างเวลาทำตัวไม่ดี
ครับเขาไม่ยอมรับข้ออ้างนี้เลย เขาเชื่อว่าทุกคนต้องเรียนรู้ต้องปรับปรุงตัวเองได้ ไม่มีข้อยกเว้น โดยเฉพาะคนที่มีอภิสิทธิ์ในการเป็นแบบอย่างให้คนอื่น
ฟังดูแล้วสไตล์ในแบบเดลเปียโลนี่มันต้องผ่านการสร้างการขัดเกลาจริงจังเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย เขามีเล่าไหมคะว่าเขาสร้างสไตล์ของตัวเองมายังไง
มีครับ เขาอธิบายไว้น่าสนใจนะ คือเขาบอกว่ามันมีส่วนที่ติดตัวมาบ้างแหละ innato แต่ส่วนใหญ่เลยนะ ต้องสร้างขึ้น costruire สร้างขึ้นวันต่อวันเลย ผ่านการเรียนรู้ การสังเกต การตัดสินใจว่าอยากจะเป็นคนแบบไหน ซึ่งมันเริ่มตั้งแต่เด็ก ๆ เลยครับ
แล้วเขาเรียนรู้จากไหนคะ มีใครเป็นไอดอลเป็นต้นแบบหลักๆ เลยหรือเปล่า
ไม่เชิงครับ ไม่ได้ยึดติดกับใครคนเดียว เขาใช้วิธีที่เรียกว่าสร้างโมเสก mosaico ขึ้นมา
โมเสก เหมือนภาพต่อเหรอคะ
คล้ายๆครับ คือเหมือนเก็บสะสมชิ้นส่วนเล็กๆ น้อยๆ ที่ประทับใจจากคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมคำพูด ท่าทาง หรือมุมมองดีๆ ของคนที่เขาเจอ แล้วก็เอามาประกอบรวมกัน ผสมผสานกันจนเป็นสไตล์ของตัวเอง
โถเหมือนเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วครอบครัวล่ะคะ มีส่วนในโมเสกชิ้นนี้ของเขามากน้อยแค่ไหน
โอ้โห มีส่วนสำคัญมาก ๆ ครับ เขาบอกว่าพื้นฐานสไตล์ของเขาเลยนะ มาจากคำสอนง่าย ๆ แต่หนักแน่นของพ่อแม่
คำสอนว่าอะไรคะ
ก็คือต้องให้ความเคารพทุกคนเสมอ แล้วก็อย่าทำตัวหยาบคายเด็ดขาด นี่คือแกนหลักเลย แล้วพอโตขึ้นหน่อยตอนอายุ สิบสาม ต้องไปฝึกบอลคนเดียวที่เมืองอื่น พ่อแม่ก็ให้คำแนะนำเรื่องความปลอดภัย ซึ่งมันก็สะท้อนสไตล์การใช้ชีวิตด้วยนะ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ระวังคนแปลกหน้าที่เข้ามาตีสนิทบนรถไฟ พยายามอยู่ในที่สว่างๆ อย่าไปอยู่ในมุมมืด หรือถ้ามีอะไรไม่ดีให้ตะโกนขอความช่วยเหลือก่อนเลย อะไรแบบนี้ครับ เขาบอกว่าคำแนะนำพวกนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปี ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะ
อืม น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่สว่างนี่มันเชื่อมโยงกับการเป็นคนสาธารณะได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเปรียบเหมือนการเลือกใช้ชีวิตที่โปร่งใส ชัดเจน ไม่หลบหลบซ่อนๆ คือเดลเปียโรก็ยอมรับนะว่า คนเรามันซับซ้อน มีด้านมืด buio มีความคลุมเครือในตัว แต่ในฐานะคนที่เป็นแบบอย่าง เขาเลือกที่จะยืนอยู่ในแสงสว่าง luce ให้มากที่สุด ก็คือทำตัวตรงไปตรงมารับผิดชอบ
นอกจากเรียนรู้จากตัวอย่างดีๆ แล้ว เหมือนเขาจะเรียนรู้จากสิ่งที่ไม่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าการเรียนรู้แบบคัดออก per sottrazione
คัดออก
ครับ คือสังเกตพฤติกรรมแย่ๆ หรือสิ่งที่เราไม่ชอบในตัวคนอื่น แล้วก็ตัดสินใจเลยว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด
อ๋อ เห็นตัวอย่างไม่ดีแล้วก็จำไว้เป็นบทเรียนว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้น
ถูกต้องครับ ก็เป็นอีกวิธีสร้างสไตล์ขัดเกลาตัวเองให้ชัดเจนขึ้น
ฟังดูเหมือนสไตล์คือสิ่งที่ต้องประคองต้องควบคุมไว้ตลอดเลยนะคะ แต่ในโลกฟุตบอลมันมีทั้งอารมณ์ ความกดดัน ความผิดหวังเยอะมาก แล้วเดลปิเอโรรับมือกับความท้าทายต่อสไตล์ของเขายังไงคะ การที่ต้องรักษาความสงบนิ่งแบบที่เขาเชื่อมั่นเนี่ย มันทำได้จริงในสนามแข่งหรือตอนแพ้หรือเปล่า
อันนี้เป็นประเด็นที่เขายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยครับว่ายากที่สุด หนักที่สุดเลย
หรอคะ
ครับ ความพ่ายแพ้เนี่ยมันยอมรับยากจริง ๆ แล้วมันก็เอ่อสั่นคลอนการควบคุมตัวเองได้ง่ายมาก เขาเล่าแบบติดตลกนะ ว่าเวลาแพ้หรือมีอะไรไม่ได้ดั่งใจในสนามซ้อม ที่ไม่มีกล้องจับอยู่เนี่ย เขาอาจจะกลายเป็นผู้ฟู่บรนโตโรเน่
ตัวอะไรนะคะ
Grumpy Smurf ไงครับ ตัว Smurf ขี้บ่นหน้าหงิกน่ะ
อ๋อ หัวเราะ <laughs> เข้าใจแล้วค่ะ คือหงุดหงิด ขี้บ่น พร้อมเหวี่ยงได้ตลอด
ประมาณนั้นเลยครับ มันก็แสดงให้เห็นความมนุษย์ ความเปราะบางของเขาเหมือนกันนะ
การที่เขายอมรับด้านนี้ของตัวเองก็น่าสนใจนะคะ แล้วการที่หลุดสไตล์ไปแบบนั้น มันส่งผลเสียอะไรกับเขาบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ เขาบอกแล้วว่าการบ่น การแสดงความไม่พอใจ การพูดอะไรไม่คิดในช่วงนั้น มันเสียพลังงานมาก ๆ เลยนะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นด้วย เขาเคยยกตัวอย่างว่า เคยทะเลาะรุนแรงกับเพื่อนซี้ในทีม อย่างลิวิโอนะครับ
ค่ะ
ไม่คุยกันเป็นเดือนเลยนะ แค่เพราะเรื่องล้อเล่นในสนามซ้อมที่มันบานปลายกลายเป็นเรื่องอารมณ์
โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ครับ มันทำให้เขาเห็นเลยว่าการปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายสไตล์ทำลายความสัมพันธ์ดีๆ เนี่ย มันไม่คุ้มเลยจริง
แล้วเขาเรียนรู้อะไรจากเรื่องพวกนี้บ้างคะ มีวิธีจัดการที่ดีขึ้นไหมคะ
ๆ มีครับ เขาเรียนรู้ที่จะจัดการได้ดีขึ้น เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้ามีเรื่องขัดใจ ไม่พอใจกับเพื่อนร่วมทีม เขาจะพยายามเคลียร์กันให้จบตรงนั้นเลย
เคลียร์เดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ ไม่ปล่อยให้ค้างคา ไม่เก็บเอาขยะอารมณ์ สกอรี่ จากที่ทำงาน จากสนามซ้อมกลับไปที่บ้าน
อืม เป็นบทเรียนที่ดีมากเลยค่ะ ใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ มันช่วยรักษาทั้งความสัมพันธ์ แล้วก็รักษาพลังใจของตัวเองด้วย
ทีนี้ขอวกกลับมาเรื่องที่คนอาจจะสับสนกันบ่อยๆ ค่ะ คือความต่างระหว่างสไตล์แบบลึกซึ้งที่เดลเปียโรพูดถึง กับเรื่องแฟชั่นหรือรูปลักษณ์ภายนอกทั่วไป เขามองเรื่องนี้ยังไงคะ
เขาแยกชัดเจนเลยครับ สไตล์จริง ๆ ที่เขาพูดถึงคือเรื่องข้างใน คือทัศนคติ การกระทำความรับผิดชอบ ส่วนพวกแฟชั่น ทรงผม เสื้อผ้า รอยสัก รถหรู หรือเครื่องประดับอะไรพวกนั้น มันเป็นแค่เปลือกนอก exterior
แต่เขาก็ไม่ได้ต่อต้านเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคะ เคยสนใจหรือทำตามแฟชั่นบ้างหรือเปล่า
อ๋อ เขาก็ยอมรับแบบขำๆนะครับ ว่าตอนวัยรุ่นก็สนุกกับเรื่องพวกนี้เหมือนกัน เคยไว้จอนแปลกๆ ตามรุ่นพี่อย่างวีอาลี่
อ๋อ ค่ะ
หรือเคยพับถุงเท้าลงมาอยู่เหนือสนับแข้งเลียนแบบไอดอลอย่างบักโจ หรือตอนเด็กๆ ชอบเอาชายเสื้อออกนอกกางเกงแบบแพลตินี่ แต่ก็โดนกรรมการไล่ให้เอาเข้าตลอด
หัวเราะ แสดงว่าก็มีมุมสนุกสนุกเหมือนกัน แต่สุดท้ายอะไรคือสิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับเขาคะ
แก่นสำคัญก็คือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะผมทรงไหน รอยสักลายอะไร ขับรถยี่ห้ออะไร ใส่หมวกแบบไหน มันไม่ได้กำหนดสไตล์ที่แท้จริงของคนคนนั้น มันอาจจะบอกรสนิยมณตอนนั้นได้ แต่ไม่ได้บอกตัวตนข้างใน สไตล์ที่สำคัญกว่าในมุมมองของเขา คือการปฏิบัติตัวต่อคนอื่น โดยเฉพาะแฟนบอล
มีตัวอย่างชัดๆไหมคะว่าการปฏิบัติตัวแบบไหนที่เขามองเป็นว่าสไตล์ที่แท้จริง
มีครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่เอ่อทรงพลังมากนะ เขาพูดถึงการให้ความสำคัญกับการหยุด ทักทาย แจกลายเส้น ถ่ายรูปกับแฟนบอลที่มารอ
แม้ว่าจะเหนื่อยมากๆเหรอคะ
ใช่ครับ แม้ว่าจะเพิ่งเดินทางมาเหนื่อยๆ หรือแข่งมาหนักๆ ก็ตาม เขาถือว่านี่คือส่วนสำคัญของสไตล์เลยนะ เพราะมันคือการเคารพความรู้สึก ความอดทน ความคาดหวังของแฟนๆ เขาบอกว่าต้องไม่ลืมว่าตัวเขาเองก็เคยเป็นเด็กผู้ชายที่ยืนรอขอนักบอลขวัญใจแบบนั้นเหมือนกัน มันคือการให้เกียรติช่วงเวลาพิเศษ Momento Speciale ที่แฟนๆ เขามอบให้เรา
ฟังดูแล้วสไตล์ในความหมายของเดลเปียโรมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำสำเร็จแล้วก็หยุด
ถูกต้อง เป๊ะเลยครับ หัวใจสำคัญของสไตล์แบบเดลเปียโรคือความปรารถนาที่จะดีขึ้น Migliorare อยู่เสมอ มันไม่ใช่สภาวะนิ่ง ๆ แต่เป็นการเคลื่อนไหว เป็นการพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เป็นการผสมผสานระหว่างสัญชาตญาณกับเหตุผล อารมณ์กับความคิด เพื่อดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา
แล้วเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาตัวเองหรือสภาวะที่เขาอยากไปให้ถึงคืออะไรคะ
เขาพูดถึงสภาวะที่เรียกว่า Zona de Flash ครับ
Zona de Flash ฟังดูแปลกๆนะคะ
ครับ อาจจะฟังดูนามธรรมนิดนึง แต่ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็คล้ายๆกับ flow state หรือสภาวะลื่นไหล ที่ศิลปินหรือนักกีฬามักจะพูดถึงกัน
อ๋อ ค่ะค่ะที่ทุกอย่างมันลงตัวไปหมด
ใช่ครับ เป็นช่วงเวลาที่แบบทุกอย่างมันคลิก พรสวรรค์ ความสามารถ สมาธิ มันทำงานร่วมกันเป๊ะๆ จนเกิดผลงานหรือการเล่นที่แบบสุดยอดขึ้นมาได้ ดิลเปียโรมองว่าสไตล์ที่ดี การขัดเกลาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เนี่ย คือหนทางที่จะพาเราเข้าใกล้สภาวะโซนแฟลชนี้ได้บ่อยขึ้น ดังนั้น สไตล์จึงไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเป็น essere แต่คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นอยากจะเป็น voler essere ผ่านการเรียนรู้ตามตั้งคำถามกับตัวเอง การฝึกฝนไม่หยุดเลยครับ
นอกจากการฝึกในสนามแล้วเหมือนเขาจะสนใจเรื่องอื่น ๆ ที่ช่วยพัฒนาตัวเองด้วยใช่ไหมคะ พวกจิตวิทยาหรืออะไรทำนองนั้น
ใช่ครับ เขาสนใจเรื่องที่อาจจะดูเอ่อเหนือเหตุผลหรือวิทยาศาสตร์ทั่วไปด้วยนะ อย่างจิตวิทยา ความหมายของชีวิต ความฝัน ตำนานเทพเก่าๆ อะไรพวกเนี้ย
จริงเหรอคะ
ครับเขาเขาเคารพสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเหตุผล เชื่อว่ามันมีความจริงหรือพลังงานบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะในนั้นอาจจะมีบทเรียนหรือศักยภาพบางอย่าง ซ่อนอยู่ก็ได้ ซึ่งมันก็สะท้อนความถ่อมตน ความเปิดกว้างที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของสไตล์ที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาเหมือนกัน คือไม่ปิดกั้นตัวเองในกรอบเดิมๆ
โอ้โห พอได้เจาะลึกกันมาขนาดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่าสำหรับอเลสซานโด เดลเปียโรสไตล์มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกหรือลีลาในสนามจริง ๆ มันคือเรื่องของแก่นแท้ข้างใน การเลือก ความรับผิดชอบ และการเดินทางพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ การที่เขาเปิดเผยให้เห็นถึงความพยายาม การต่อสู้ภายในตัวเอง ที่ต้องทำเพื่อรักษาสไตล์ที่ดีงามนั้นไว้ต่อหน้าสาธารณชน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะต้องคุมอารมณ์ คุมความเปราะบาง หรือแม้แต่ด้านที่ไม่น่ามองของตัวเอง โดยเฉพาะตอนที่กดดันมาก ๆ หรือตอนแพ้ มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ความมุ่งมั่น ความอดทน การขัดเกลาตัวเองตลอดชีวิตจริง ๆ ครับ ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาได้ง่ายเลย
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปคิดต่อนะคะว่า แล้วสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนล่ะคะคำว่าสไตล์มีความหมายว่าอะไร มันเป็นแค่เรื่องเปลือกนอก หรือเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนข้างในของเราจริง ๆ แล้วในโลกทุกวันนี้ที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ความคาดหวัง สิ่งเร้ามากมาย เราจะสร้างสรรค์หรือรักษาสไตล์ในแบบฉบับของเราเองได้อย่างไร บางทีการได้ฟังมุมมองที่ลึกซึ้งของเดลเปียโรในวันนี้ ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการหาคำตอบนั้นให้กับตัวเองก็ได้นะคะ
ครับผม น่าคิดตามมาก ๆ ครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องราวดีๆ แบบนี้กันค่ะ
ยินดีครับ
อย่าลืมติดตาม Wonders Football นะคะสำหรับเรื่องราวสนุกๆ ในโลกฟุตบอลแบบนี้ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The whistle blows, the sun shines bright. Every field holds a story bathed in golden light. Where a round ball rolls, a magnetic pull takes hold. 'Cause we wanna.